คือทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะ craft ปืนนี้ อันนี้ผมเล่นเกม WarZ อยู่นะ เออเนี่ย แต่ผมอยากได้ปืนฮอนนี่เนี่ย แล้วมันต้อง craft เนี่ยผมเตรียมหมดทุกอย่างแล้ว แต่ก็คือมันมีโอกาสที่มันจะแตกเว้ย <laughs> ซึ่งผมกลัวมากเพราะผมฟาร์มมานานอยู่นะ เออแล้วแบบอยากได้เออเพราะผมจะเอาปืนเนี่ยไป craft ซองเนี่ย craft ซองเนี่ย แต่ปืนเนี่ย แล้วมันต้องใช้ปืนนี้เว้ยเออ แล้วผมอยากได้ แต่เนี้ยผมก็กลัวมันจะแตก แล้วมันโหมันหาก็นานอยู่นะไอ้ปืนพวกเนี้ยอ่ะลองดูฮะ ภาวนาให้ผมได้ <laughs> โอเค ติดเถอะติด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  มาอีกครั้ง นี่ แต่คราวนี้เป็นปืนนี้แทนนะ มันต้องได้สักอันแหละวะ ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ย โอเค นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของวันนี้นะ ผมสุ่มมา2รอบแล้ว ไม่ได้สักที ครั้งแรกคือไอ้ฮอนนี่เนี่ยไอ้เนี่ย ครั้งต่อมาก็คือไอ้เนี่ย แล้วมันก็แตก2รอบเลย <laughs> ให้ตายมาครั้งนี้แหละ ขอเฮ้อะนี่ขนาดลดแค่เหลือรีเจนแล้วนะเนี่ย มา ติด ติด ไอ้